อยู่ได้บ่หลายดอก
ขนาดไปเดี๋ยวเราบ่เคยไต่อึ่งเราก็ได้
โอ้ย พี่น้อง สวดซาด สวดซาด อ๋อ อย่าบังไฟแม่น้อง เออ ยังไงอย่าพาไปหลายแม่น้อง
เอ้า
เซียนหนึ่ง
โอ้ เซียนหนึ่งก็มา เอาเบิ่งเซียนหนึ่ง
ได้กินอะไรครับ
เบิ่ง เบิ่ง โอ้ มันยังนายได้หลายครับว่ะ เออ ตกเตก ตกเตก โอ้ โอ้ เดี๋ยวก็เห็น ต้องเทใส่กะละมังเอาดิ โอ้โห นะครับพี่น้อง เครื่องขยงขยัง โอ้โห เอาครับพี่น้อง หลังจากไปไต่อึ่งเมื่อคืนเนี่ยละ อันนี้ของพญานายเด้อเนี่ย เบิ่งกบตัวใหญ่ใหญ่เบิ่ง ว่าน่ะ ผลงานของพญานาย ว่าน่ะ อึ่ง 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 ว่าน่ะ ว่าน่ะ อึ่งน้อย อึ่งใหญ่ อ้อ อย่าฟ้าวออกนะ เบิ่งพี่น้อง ผลงาน ผลงาน สุดยอด สุดยอด อึ่งพญานายเนี่ย เบิ่งตัวอึ่งไข่ตัวใหญ่ ครับ คู่นี้ก็มีวะน่ะ อันนี้อึ่งเถิก อันนี้อึ่งไข่ นั่นนะพี่น้องหลายครับคนเอ้ย พญานายก็ได้ลึงหลายเด้อวะ ผมได้สองตัวนี่ลึงเลย
โอเค มันไปเอาใส่ผู้นั้นของมัน
นี่ครับพี่น้อง ฝนตกเขาก็มีแนวอยู่แนวกินจังซี่ล่ะ เอาฟ้าวไปออกแล้ว เอาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พ่อใหญ่เดชก็สิพานำเสนอวิธีการทำหากินครับ มื้อนี้ก็มากับพ่อใหญ่นายเก่าละมื้อนี้ หาไต่อึ่ง
ตกแฮงบ้านห้องไฟ
เบิ่งครับ ฝนตกครับมื้อนี้ โอ้ ใส่ๆ เอาพ่อใหญ่นาย
นี่ครับ นี่ นี่ นี่
เบิ่ง ยกขึ้น ยกขึ้น เอ้ย พุ่นน่ะ
นี่ล่ะ หลานว่าอยากกินต้มอึ่งพะนะ อยากกินต้มอึ่งไข่
เซียนนาย เซียนนายครับ เบิ่งพุ่นน่ะ
เซียนนายเลยมา
ได้หลายคักหลายแน่
พอได้กินแลงกินง่ายแล้ว บ่ได้หลาย
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ฮ้องสวดๆ ครับพี่น้อง
พอได้กินนี่ละ
อึ่ง อึ่ง อึ่ง
บ้านเฮา
เอายกขึ้นหลายๆ ถุงใส่กันด้วย เออ เออครับ โอ้ พุ่นน่ะ ได้อึ่งหลายหลายหลายเบิ่งนะ เอ้ย มื้อนี้ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย เบิ่งมาไต่อึ่ง ก็สิบ่เห็นหงมาได้ดอกเบิ่งพุ่นน่ะ โตกเตกโตกเตกเลย
ไต่อึ่งนะ
นั่นน่ะ บรรยากาศเสียง เงียงไฟทางนี้รู้ไหมยังไง เปิดทางเข้าป่าเนาะ เบิ่งครับ ฝนตกพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ฟังเสียง ฟังเสียงอึ่ง
ใจแล้วใจแล้ว
นี่ครับ
บ่เดินเลยเหรอ
โอ้ ดีดีเดินหน้านี่ฟัง
เอาถุงไหนล่ะของพ่อใหญ่เด ถุงนี่ดีเนาะ นี่ของพ่อใหญ่เดก็ได้อยู่ ได้บ่หลายดอก
ขนาดพ่อใหญ่เดแล้วบ่เคยไต่อยู่ก็ได้
โอ้ย พี่น้อง สวดซาด สวดซาด อ๋อ อย่าบังไฟเนาะ เออ อย่าไป อย่าพาไปหลายพี่น้อง เออ
เอา เซียนหนึ่ง
โอ้ เซียนหนึ่งก็มา เอาเบิ่งเซียนหนึ่ง
เอากินเลยครับ
เบิ่ง เบิ่ง โอ้ พ่อใหญ่นายได้หลายคักว่ะ เออ ตกเตก ตกเตก โอ้ เดี๋ยวก็เห็น ต้องเทใส่กะละมังเอาดิ โอ้โห นะครับพี่น้อง เรื่องขยงขยัง โอ้โห